ครับ
คุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโค้ชจีโน่ก็ยังคงพาลูกทีมมาฝึกซ้อมณสนามหญ้าเทียมที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมต่อเนื่องเลยนะครับเป็นการ recovery ร่างกายของเหล่าขุนพลกิเลนผยองนะฮะคือแบ่งนักเตะออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มที่เป็น11ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่ผ่านมาหรือลงทีมในปริมาณที่มากกว่านะฮะก็แยกมาฟื้นฟูแยกมา rehab กับโค้ชจูเลียนนะครับโค้ชฟิตเนสของสโมสรเมืองทองส่วนน้องๆที่ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามหรือลงสนามในปริมาณที่น้อยนะฮะก็แยกมาให้โค้ชเจเจสตาจิตสวัสดิ์แล้วก็โค้ชดันโยเซกาเติมในส่วนของฟิตเนสแล้วก็ความเข้าใจในระบบของเกมการแข่งขันต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าเรายังมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล ThaiLeague ต่อในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมนะครับเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการไปเยือนของทีมหนองบัวพิชยะเตะช่วงเวลา 19 นาฬิกาตรงนั่นเองนะฮะก็ต้องกลับมาโฟกัสเกมการแข่งขันในบ้านนะฮะต้องพยายามเก็บ 3 คะแนนให้ได้นะครับเพื่อรักษาอันดับตารางให้อยู่ในโซนกลุ่มท็อปของตารางเนี่ยต่อไปให้ได้เรื่อยๆนะฮะอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วอะไรที่มันแพ้ไปแล้วถอยกลับไปแก้ไขไม่ได้ครับต้องโฟกัสไปในเกมหน้าซึ่งยังมีเวลาให้โค้ชจีโน่และสตาฟโค้ชทีมงานได้เตรียมทีมเยอะพอสมควรในการที่จะเปิดบ้านรับมือทีมหนองบัวในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นั่นเองครับ
ลุก อ้อม อ้อม
ไม่เป็นไรเน้นเทคนิค ต่อเนื่องตลอดอ่ะอ้อม ระวังเทคนิคอย่าหลุด เทคนิคอย่าหลุด จุ๊บ อ้อม ดี อ้อม ระวังหลุด อ้อม ระวัง อย่าเอาโทษทีโทษที ต้นเอาโทษที อ้อมอ้อม โอเค อ้อมแล้วยัดอย่าหลุด อย่ารีบแล้วหลุด แล้วพักหนึ่งแล้วพักนาทีหนึ่ง จะพักนาทีหนึ่ง โอ้โห